ต่อมานะคะ อี พี นี้เราจะมาสอนวิธีการดู map ของเครื่องลูกของรุ่น HYTERA พี เอ็น ซี สี่หกศูนย์ นะคะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่โปรแกรม HiTalk เลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่ออยู่หน้าจอนี้ให้เรากดปุ่มลูกศร back กลับไปอีกทีนึงค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกปุ่มตรงนี้ค่ะ ปุ่มเล็กๆที่เป็นปุ่มเหมือนหน้าจอ จี พี เอส ตรงนี้นะคะ หนึ่งทีค่ะ พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ที่เป็นปุ่มเหมือนสัญญาณอย่างนี้ อ่าจากนั้นเรามาเลือกกลุ่มก่อนว่าเราต้องการดู จี พี เอส ของสมาชิกคนไหนบ้าง อันนี้นะคะเราก็ต้องการดูของ Office ก่อนเนาะ ก็กดที่ Office ได้เลย แล้วเราก็มาเลือกสมาชิก อันนี้เลือกทั้งหมดเลย โอเค พอเลือกทั้งหมดเสร็จให้กด Save นะคะ เพราะตอนแรกอ่ะมันยังไม่ขึ้นใน map นะคะ ว่ามีใครบ้าง ก็ขึ้นแค่ของเราคนเดียว พอเรากด Save เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเนี่ยรอสักพักหนึ่งนะคะ นี่มันก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ ทุกคน อ่าเริ่มมาแต่ละคนละ ของคนนี้นะคะ เอ็น เค Demo ตรงนี้ ก็จะอยู่แถวเส้นสนามบินน้ำ <coughs> อันนี้นะคะของสมาชิกที่ขึ้นหน้าจอตรงสีเขียวๆนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งของเครื่องลูกเครื่องลูกของเรานะคะ กรณีที่สมาชิกไม่ได้เปิด location ไว้ มันจะไม่ไม่ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็ต้องให้เครื่องของสมาชิกเราเปิด location ก่อนนะคะ นี่ก็จะขึ้นเลยว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ที่ต้องการเอาออกนะคะ กด select all แล้วก็โอเคได้เลย อ่าก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรืออยากแบบเช็คใครเป็นพิเศษนะคะ ก็เลือกคนที่ต้องการอยากดูเป็นพิเศษแค่คนเดียวได้เลยอ่ะ มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ อ่าต้องรอสักแป๊บนึงนะคะทุกคน <coughs> อืม
อ๋อหนู หนูเออ เอิญยังไม่ได้ส่งอันนี้มาใช่ป่ะ เอ พี สามศูนย์
ส่งแล้วเธอรู้ในกลุ่มได้เลย
อ๋อกลุ่มใหญ่ใช่ป่ะ
อยู่ในไดใช่
อ๋อโอเค
แล้วที่สำคัญของฟังก์ชันนี้นะคะ เราสามารถสมมติว่าเราเจอคนนี้ใน map เราใช่ไหมคะ เราสามารถคลิกแบบนี้นะคะ เราสามารถพิมพ์หาหรือหรือ voice หาก็ได้ค่ะ อย่างนี้ นะคะ หรือว่าสามารถวิดีโอคอลแล้วก็หรือ message ไปหาก็ได้ค่ะ นี่มันชอบขึ้นแล้วก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเธอไม่ดีเลย
มันชอบแกล้งเราใช่ไหม
ใช่อะโอเคแล้วก็อันนี้นะคะเราก็เจอแบบคนนี้นะแล้วเราอยากเห็นเราอยากแบบ เราสามารถมอนิเตอร์จากหน้าจอนี้ได้ด้วย อ่า เอาวิดีโอคอลไปสิอะไรเงี้ยมันก็จะมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ